ใช้อุปกรณ์ที่แก้ปัญหาระยะยาว อย่างเช่นเครื่องกรองอากาศหรือเครื่องมือวัดค่าฝุ่นก็ได้ติดตั้งตามสถานศึกษาหรือหน่วยงานที่สำคัญเพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนเข้าใจถึงการ
บัดนี้เป็นวันที่สามสิบมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านางธนทร มูลโพธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสะราชันสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม ตรุวนาคหเน เคหาวถุมิหิตเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนังสัทธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลอยัมพทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
วิพากษ์วิจารณ์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเรื่องของนโยบายรัฐบาลนะครับ แต่ว่าวันนี้รัฐบาลก็เลยมี
สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรบุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพปิญโญหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยาทิทังจตาริบุริส ยุคลานิ อัฏฐบุริสบุคลา เอสะภควโตสาวสังโฆ อาหุนโย ปาหุนโย ทักขินโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สิบ รัตนสูตร ยานิถภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุ อัตอัตโถปิสกจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสาเมถะสัพเพ เมตังกโรธะมนุมานุสิยาปชายะ ทิ วาจะรัตโตจะหารันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมตา ยังกิจจิ วิตังอิทธวาหุรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมัง อัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชคาสกยมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิง สมาธิ มานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยบุคลาอัฏฐสตัง ปสัทธา จตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยา สุขตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยสุปยุตตา มานัสสาธัมเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยะทินทขีโลปทวิง สิโตสิยา จตุพิวาเตพิอสัมปกัมโยกัมปิโย ตทูปมังสัปปุริสัง วทามิ โยอริยสัจจานิเอเวนจะอเวนจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิเตโหนติ ภุสัปปะมะตา นะเตภวังอัฏฐ มะมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวสะทัสสนะ กัมปทายะ ตยัสสุธัมมา ชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจ ฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยะทัตติกิจจิ จตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจาภิธานานิ อัฏฐโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเยนะวาจายุทธ เจตสาวา อัฏฐโพโสตัสสะ ปฏิ ชะทายะ อัฏฐพตาทิทะทิทะปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปะคุมเพยะถาหุสสิตักเค คิมหา มะนะมาเสปทะมัสมิงคิมเหปทุ ตทูปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานะคามิง ปรมังหิ หิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานัง นวังนัตถิสัมภวัง วิรัต จิตตายะติเกภวสมิง เต ขีณพีชาอวิ รุณหิชันทา นิพันติธีรายะทายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิถาภูตานิสมาคตานิ ภุมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิถาภูตานิสมาคตานิ ภุมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิถาภูตานิสมาคตานิ ภุมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคะ วินิมุตโตสัพพสันตาปเวชิโตสัพพเวระมะติกันโตนิพุตโตจะ ตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปกายโนจตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตตาโรโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิจจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุง ภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมภสัมผัสจปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยังไปทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิคานาอทิตังคันธาอทิตาคานาวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยังปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะ โทหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสีหิอุปายาสีหิอทิตันติวัฏามิ ชิวหาอทิตตารัสสาอทิตตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยังปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสีหิอุปายาสีหิอทิตันติวัฏามิ กายุอทิโตโถทัพพาอทิตตากายวิญญาณังอทิตัง กายสัมผัสโสอทิโตยังปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสีหิอุปายาสีหิอทิตันติวัฏามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยังไปทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสีหิอุปายาสีหิอทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโก จักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุ สัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัส ตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสักเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติฆานะสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานะวิญญาเนปิ นิพพินทติฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติ รัสเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโสทัพเพสุปินิพพินทติกายสัมวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโน วิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณัง โหติขีนาชาติวสิตัง พรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอัฏฐตายติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะ ปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนตทัส ตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิคาทายเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันมาเตสิรูปัง ภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นยิทังรูปังอาภาทยะสังวัตเตยะ ละเพ ถจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะจะละภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพถจะเวท นายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญา อาพาทายะสังวัตตินาจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขารา จะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสอภวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินาจารพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินาจารพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัจยถาภิกขเวรูปัง นิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมป นานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปรินามธรรมังกัลลังโนตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัจยถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปรินามธรรมังกัลลังโนตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัจยถาภิกขเวสัญญานัจจะนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังโนตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัจยถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังโนตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัจยถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปานังนิจจังทุกขังวาตัง วาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังโนตัง สมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกิจจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขมาวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตา นาคะตปตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายายาทุเรสันติเกวาสัพ สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหีนาวาปณิตาวาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะ เมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคะตะ นาคะตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขมาวา สุขุมาวาหีนาวาปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอนะ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณัง โหติเคนา ชาติวุชิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอัฏฐตายติปชานาติติอิธามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิส อิสมินจะปะนะเวยา กรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ